สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Asia Focus รู้รอบเอเชียวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนครับไปดูการทำธุรกิจโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมของเขานะครับที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องของค่าจ้างแรงงานที่ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้ตอนนี้ครับบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศจีนต่างก็ต้องมองหาประเทศอื่นนะครับที่จะย้ายฐานการผลิตเพื่อไปหาค่าแรงที่ถูกกว่า ซึ่งถูกประเทศที่ถูกมองเป็นระดับต้นๆนะครับก็คือประเทศเวียดนามแล้วก็กัมพูชาในภูมิภาคอาเซียนของเรานั่นเองครับ จีนนะครับซึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีแรงงานราคาถูกจนดึงดูดให้อุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานแบบเข้มข้นเข้าไปตั้งฐานการผลิตจำนวนมากนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปเพราะมีค่าแรงที่เพิ่มสูงขึ้นตามระดับของการพัฒนาทางเศรษฐกิจทำให้จีนเองก็ต้องปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของตนเอง China Daily รายงานว่าหอการค้าจีนเพื่อการนำเข้าและการส่งออกสิ่งทอได้เปิดเผยว่าผู้ผลิตภาคอุตสาหกรรมด้านสิ่งทอของจีนจำนวนมากได้ย้ายฐานการผลิตของตนออกนอกประเทศแล้วโดยมีทั้งย้ายฐานการผลิตทั้งหมดหรือว่าย้ายเพียงบางส่วนซึ่งเป้าหมายหลักก็คือภูมิภาคอาเซียน รายงานข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่ของทางการจีนจากกรมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ซึ่งไม่ได้เปิดเผยรายชื่อออกมากล่าวว่าผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมของจีนนั้นได้เตรียมย้ายฐานการผลิตมายังประเทศอาเซียนเนื่องจากผลกระทบของค่าแรงในประเทศที่สูงขึ้นและความต้องการจับจ่ายใช้สอยตลอดจนความต้องการสั่งซื้อสินค้าส่งออกที่หดตัวลงไปโดยขณะนี้ครับ1 ใน 3 ของอุตสาหกรรมสิ่งทอเสื้อผ้ารองเท้าและหมวกในจีนดำเนินธุรกิจอยู่ในสภาวะที่กดดันอย่างมากบางบริษัทจึงได้ย้ายฐานการผลิตทั้งหมดออกนอกประเทศแล้วขณะที่บางบริษัทก็เริ่มย้ายฐานการผลิตบางส่วนออกไปก่อนโดยการย้ายฐานการผลิตของจีนครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมจีนครั้งใหญ่เลยทีเดียว แหล่งข่าวเปิดเผยว่าภาคการผลิตของจีนนะครับนิยมฐานการผลิตก็คือบรรดาชาติอาเซียนทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียทั้งนี้ครับแนวโน้มการย้ายฐานไปยังชาติอาเซียนจะเป็นไปอย่างต่อเนื่องสำหรับอุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาแรงงานจำนวนมากแม้การย้ายฐานดังกล่าวอาจจะทำให้แรงงานบางส่วนในประเทศไม่มีงานทำแต่ก็ส่งผลบวกต่อนโยบายของรัฐที่มุ่งยกระดับอุตสาหกรรมของจีนรวมทั้งเปลี่ยนโมเดลการผลิตสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเพื่อผลักดันให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโตตามแผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของจีนระยะเวลา 5 ปีก็คือปี 2554 ถึง 2558 ซึ่งเป็นฉบับที่ 12 สถิติอัตราขึ้นค่าแรงจากกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และสวัสดิการสังคมระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนนะครับเปิดเผยว่าอัตราค่าแรงเฉลี่ยของจีนใน 16 จังหวัดเพิ่มขึ้นถึง 20% เพียงแค่ในเวลาครึ่งปีโดยอัตราค่าแรงขั้นต่ำของเมืองเซินเจิ้นซึ่งเป็นเมืองที่มีค่าแรงสูงที่สุดในจีนแผ่นดินใหญ่อยู่ที่ระดับ 1,500 หยวนหรือประมาณ 7,500 บาทต่อเดือนซึ่งสูงกว่าอัตราของประเทศกำลังพัฒนาในแถบอาเซียนเป็นอย่างมาก ถ้ามาดูในอาเซียนนะครับ สิงคโปร์นั้นครองอันดับ 1 โดยมีอัตราเงินเดือนในภาคการผลิตอยู่ที่ระดับ 1,220 เหรียญสหรัฐ ขณะที่จีนนั้นอยู่ที่ระดับ 303 เหรียญสหรัฐ อันดับถัดมานะครับก็คือประเทศมาเลเซีย มีเงินเดือนในภาคการผลิตอยู่ที่ 298 เหรียญสหรัฐ อันดับ 4 คือไทย มีอัตราอยู่ที่ 263 เหรียญสหรัฐ ส่วนฟิลิปปินส์ครับเป็นอันดับที่รองลงมาอยู่ที่ระดับ 5 ในราคา 212 เหรียญสหรัฐต่อเดือน อันดับ 6 คืออินโดนีเซีย มีอัตราเงินเดือนในภาคการผลิตที่ 182 เหรียญ อันดับ 7 คือเวียดนาม 107 เหรียญ ส่วนกัมพูชาอยู่ที่อันดับ 8 101 เหรียญ ขณะที่เมียนมานะครับเป็นประเทศที่มีค่าจ้างแรงงานถูกที่สุดอยู่ที่ 41 เหรียญสหรัฐต่อเดือนเท่านั้น คุณผู้ชมครับ ถ้าเราไปดูกันที่ประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับ ซึ่งปีที่แล้วมีสถิติค่าแรงต่อเดือนนะครับอยู่ที่ประมาณ 600 หยวน ถ้าหากเปรียบเทียบกับจีนแล้วนะครับ ก็จะเท่ากับค่าแรงของจีนเมื่อประมาณสัก 10 ปีก่อนทีเดียว ขณะที่ทางฝั่งของกัมพูชานะครับ ปัจจุบันมีค่าแรงเพียงแค่ 1 ใน 4 ของอัตราค่าแรงในประเทศจีนเวลานี้ครับ